อากงไม่ค่อยไอ้นี่เลยโอ้โหอากงมาบ่อยมากทุกคน ดูอากงมาบ่อยมากอะแล้ว ถ้าตีเกมรวมจะไม่หมุนโอเคไหม จะไม่หมุนคำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรได้รับชมนะครับผมไม่นำให้เล่นตามหรือทำตามนะครับการพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะจ๊ะเด็กๆท่านเลยนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ
กราบสวัสดีคุณผู้ชม
เจ็ดแปดเก้า ลาสเวกัสนะครับผมกับผมก็เดิมพี่กล้วยนะครับผมมา วันนี้พาทุนมา สองพัน บาทเล่นไอ้แปะนอนนะครับผมแปะนอนแปะยิ้มนั่นเองนะครับผมมา ทุน สองพัน bet ยี่สิบไปเลย เหมือนเดิมนะครับร้อยละ ร้อยละหนึ่งบาทร้อยละหนึ่งบาท ยังไง เข้าไหมล่ะอุ้ยแล้วมาแล้วครับผม มาลองวัดดวงกันดูหน่อยไหม มาเอาซะหน่อยแล้วกัน ของฟรีมันต้องไม่ดำแหละ เออ ข้างบนครับขอรอบสิบแล้วกันสิบรอบ ยายายานั่นไง ของฟรีนะ <laughs> เฮ้ยอุ้ยกงไก่ไต่ล่ามาแล้วครับผมห้าร้อยยี่สิบห้า จัดไปบิ๊กวินไปก่อนหนึ่งทีนะครับผม ห้าร้อยยี่สิบห้ากงไก่ไต่ล่านะครับผม อ่ะแปะสไลด์มาเลยครับนอนมาเลยเมื่อกี้ ชาร์ปหนึ่งยังไงโอ้โหชาร์ปหนึ่ง มา เอ สามอุ้ยโอ้ยสุดยอดแล้วดู A ดอกนี้ครับคุณผู้ชม ดูครับ อุ้ยสี่ร้อยกว่า ประทัดได้ไหมปาแล้วต่อจังหวะนี้สวยงามแล้วประทัดมาต่อแน่นอนเฮ้ยแล้วฟรีเกมเอาอีกแล้ว อืม เข้าไหมอืมยังได้ลุ้นอีกตึบตับตึบตับ ตึบตับมาไหมมาโอ้โหไม่มาครับผมไม่เป็นไร บีวินไปก่อนหนึ่งทีห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม อ่ะขอเพิ่มเบ็ดนิดนึงนะครับผมมา ไปไปกันต่อครับ เรามีทุนมาเพิ่มอีก หนึ่งพัน นะครับผมมาไปกันต่อเลยครับ ประทัดช่องแรก ยังไง โอ้โห เดี๋ยววันนี้ทำไมมันหน่วงจัง อุ้ยฉาบแรกได้ไหมอะ ฉาบแรกฉาบแรกสวยงามหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เอ จัดไปแล้วสิบช่องแรกไหม สิบสิบมาแล้วคิวช่องสามยังไงรออยู่แล้วอือ มา คิวแรก คิวแรกโอ้โหสิบมาออกันเต็มเลย มา เคช่องหนึ่งหน่อยเพื่อน ช้าๆหน่วงๆนะวันนี้สิบไหลมาเพื่อน สวยงามสิบไหลมาเต็มแผงเต็มกระดาน แล้วอะไรต่อ โอ้โห โอ้โห หน่วงมากเลยวันนี้เน็ตเป็นไรเนี่ยอุ้ยปะ ฉาบไปเต็มแผงเต็มกระดานแล้วอะไรต่อครับผมฉาบต่ออีกทีนึงแล้วไม่มีอะไรเพิ่มแล้วครับผมโอเค ดูครับ เฮ้ยกงไก่มาโอ้โห ร้อยสี่สิบเอ็ด อากงมาครับอากงมาเมื่อกี้ เอออ่างเปาสวยงามแล้ว อะไรต่ออืม อยากให้เป็นฉาบเหลือเกินเมื่อกี้ <laughs> ฉาบหนึ่งสองโชว์หน่อย เป็นไปไม่ได้ยาก ยังไงครับผมสิบช่องแรกได้ไหม สิบ เออแล้วโอ้โหฟรีเกมมาแล้ว ฟรีเกมมาแล้ว <laughs> ยังไงโอ้โห สวยงาม J ช่องสอง วันนี้มันหน่วงๆนิดนึงนะครับผม A ช่องแรกโอ้โห ประทัดสวยๆเลยเมื่อกี้ มา โอ้ย มา อืม J สองสวยงามฉาบช่องแรกได้เปล่า ฉาบช่องแรก สิบช่องแรกสวยงามแล้ว K ไหลมา ฉาบไหลมาด้วยได้ปะ ฉาบช่องสามไหลมาสวยงามแล้วอะไรต่อ มังกรลงยากมังกรช่องแรกลงยากมากประทัดมา อ๋อแล้วมังกรมายากมากนะครับผม มา เออ ชาไปเคสวยงามเปลี่ยนเป็น J ได้ปะเปลี่ยนเป็น J ได้ปะโอ้โห ถ้าเปลี่ยนเป็น J เอ้ยโกง แปะนอนมาบ่อยๆนะ แต่ฟรีเกมไม่ค่อยมานะแปะนะ ฟรีเกมมารอบเดียวเองแล้วก็ตกดำด้วยเออสิบได้ปะ สิบกับชาบ ชาบ โอ้พี่เป็นเจ ชาบสอง เคหนึ่งเอ้ยชาบสองเคหนึ่ง ยังไงโอ้โหไม่ลงครับผมไม่เป็นไรครับ อ่ะลุ้นกันต่อไป หน่วงๆนิดนึงนะครับผม โอ้ย เฮ้ย scatter ขาดหนึ่งตัวมาได้ลุ้นแล้วครับผม ยังไงลงไหมลงไม่ลง ลงไม่ลงลงไม่ลงลงไม่ลง ดูดิครับ กงมาอีกแล้ว อากงมาอีกแล้วเจ็ดร้อยห้าสิบหกบาทโอ้โหดอกนี้โอ้โหแล้ว scatter มันลงไว้อะไรอย่างนั้นเจ็ดร้อยห้าสิบหกนะครับผมอ่ะ อากงมาดอกเดียวครับ รู้เรื่องกระเบื้องแตก อืม ยังไง สิบโอ้โห เค สอง J K สองได้ไหม โอ้โห อากงไม่ค่อยไอ้นี่เลยโอ้โหอากงมาบ่อยมากดูทุกคน ดูอากงมาบ่อยมากอะแล้ว <laughs> ถ้าฟรีเกมลงจะไม่หมุนโอเคไหม จะไม่หมุนจะไปเลยโอ้โหมาอุ้ยเรามาห้าตัวโอเคไม่หมุนแล้ว <laughs> สิบหมุนคูณแปดไปเลย อ่ะ มา ไม่ว่าเขาจะจ่ายเท่าไหร่เราจะมูฟนะครับผม อ่าเคเลื่อนมา อือแล้วสิบช่องแรกได้ไหมล่ะโอ้โหไม่ได้ เสียดายเจเหมือนกันแต่นะโอ้ย ยังไง เออ ประทัดไปแล้วเจได้ไหมโอ้โห แล้ว <laughs> เอามาขวางทำไมเนี่ยเป็นฉาบลงมาหน่อยก็ไม่ได้ ยังไงครับผม สวยงาม อืม แล้วเป็น K ได้ไหม โอ้ย K สอง มาคอมโบมาหน่อยโอ้โหคูณตั้งแปด เอาแปะมาแปะมาสไลด์มาแปะมาแปะ ข้างนอกสไลด์มาบ่อยเหลือเกินอ่ะข้างในสไลด์มาบ้างไง โอ้โหดูประทัดดิครับ โอ้โหดู เก้าร้อยแม่งอยากหมดเลย ขอขอคอมเบตร้อยแป๊บหนึ่งนะครับผม <laughs> ตอนแรกว่าจะไปแล้วแม่ง จ่ายเบา ขอดูอันนี้ก่อน อีกสักแป๊บหนึ่งนะครับผม อุ้ย เข้าฟรีเกม bet ร้อยมา เรามาดูกันนะครับผมว่า จะโบ๊ะบ้าไหม ถ้าไม่โบ๊ะบ้ารอบนี้จะไปจริงๆแล้ว <laughs> อ่ะเอาเท่าที่ได้ครับผม ไอฉาบหนึ่งเนี่ยเออ นี่แหละโอ้ยดอกนี้งามๆเลยเป็นไงบอกแล้วอย่าให้ อย่าให้อยาก bet แรงได้ไหม สี่พันสี่ร้อยมา bet แรงแล้วจะร้อง นะ ประทัดมาสวยงามเป็น K ได้ปะ K ชาบหนึ่ง แปะ สไลด์มาหน่อยดิแปะ แปะมาหน่อย เออ ยังไงโอ้โห โอ้ bet ร้อยครับผม <laughs> ขอตัดเศษได้ปะตัดเศษนิดนึงแล้วกันอ่ะอ่าขอตัดเศษหน่อยโอเค คิวโอ้โหมา อุ้ย เคหนึ่งได้ปะ เนี่ยตัดเสร็จห้าร้อยอ่ะ ทิ้งไปเลย โอ้ยเฮ้ยแล้วแปะ สไลด์มากลมไก่ไอล่าโบ๊ะเข้าไป อือ เจโอ้ยเจตำแหน่งหนึ่งก็ดาน ยังไง เอาแล้วเข้าฟรีเกม <laughs> จะปาดเศษอ่ะโอเครอบนี้ไม่โกหกแล้วไปจริงแล้ว ไม่หมุนละหมุนไม่ชอบตกดำแต่เนี่ยมันเหลี่ยม ยังไง ไปจริงแล้วครับฟรีเกมรอบนี้ไปจริงแล้วไม่โกหกละ ดู ยังไงโอ้โห เจช่องสองได้ปะเจ ดูเลยครับ มา เปลี่ยนเป็นเจ อุ้ย เจช่องสอง อุ้ยเจสองได้ไหม โอ้โห พลิกพิมพ์ไปก่อนหนึ่งทีสามพันหกแปดสิบนะครับผมไป มาเลย อ่า มา อุ้ย ห้าพันห้วนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่กล้วยด้วยนะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะบ๊ายบายจ้า